สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณไอซ์นะคะ สวัสดีค่ะคุณไอซ์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Unicorn Clinic นะคะ สาขาปทุมวันกันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาคุณไอซ์นะคะ และกับทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูเพจของเรานะคะ ติดตามอาการนะคะ ของคุณไอซ์เนี่ยเสริมปากกระจับไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เสริมปากกระจับของคุณไอซ์แล้วก็เพิ่มลิปกราฟด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ปากออกมาเป็นทรงสวยมากเลยค่ะ ถูกใจมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าทาลิปแล้วออกมาสวยเป็นทรงค่ะ
ค่ะ รู้สึกว่าหน้าดูละมุนขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หน้าดูหวานขึ้น
อืมอันนี้ถามนิดนึงนะคะ ก่อนทำเนี่ยค่ะทำไมก่อนทำรูปปากของคุณไอซ์เป็นยังไงบ้างคะ ถึงถึงตัดสินใจที่จะเสริมปากกระจับนะคะ
ปากจะเป็นคนปากล่างกับปากบนเท่ากันนะคะ ชั้นปากจะใหญ่ แล้วก็เป็นคนเนื้อปากเยอะ ตรงเนี้ยก็เลยคุณหมอก็เลยแนะนำว่าถ้าจะทำเนี่ยค่ะ ก็ต้องให้มีการลิปกราฟ ปากจะได้เป็นทรงเห็นชัดมากขึ้น แล้วก็ลิปกราฟเนี่ยจะทำให้ปากเป็นทรงอยู่ได้นานขึ้นค่ะ
ค่ะ ก่อนทำแตกก่อนทำกับหลังทำแตกต่างกันไหมบ้างไหมคะ ตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
แตกต่างกันมากค่ะ รู้สึกมีคนทักเยอะมากค่ะ ว่าทำออกมาแล้วสวยมาก แล้วก็อ่าตรงเนี้ยค่ะ เวลาทาลิปทาอะไรเงี้ย ก็มีเพื่อนให้ให้มาขายขายลิปให้ขายอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะ รีวิวให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ เจ็บไหมคะหลังทำแล้วมีอาการบวมไหมคะของคุณไอซ์
ไม่เจ็บเลยค่ะ กินข้าวได้ปกติเลย กินข้าวได้กินน้ำได้ ใช้ชีวิตได้ปกติเลย แล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากค่ะ
ค่ะ ดูแลแผลง่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ มี feedback จากคนรอบข้างยังไงบ้างคะ
ก็มีถามเข้ามากันเยอะค่ะ ว่าทำที่ไหน แล้วก็ทำทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำว่าต้องดูแลยังไงบ้าง อ่า แล้วก็ชี้แนะว่า เออแบบทำทำทรงไหนดีถึงจะสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ของคุณไอซ์ไม่ทราบทำกับคุณหมอท่านไหนไปคะเนี่ย
ทำกับคุณหมอแคนค่ะ
คุณหมอแคนใช่ไหมคะ มือเบาไหมคะ
คุณหมอมือเบามากค่ะ ฉีดยายังไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะตรงนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็ทำไปแล้วหนึ่งเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ปากของคุณไอซ์ตอนนี้ก็เริ่มนวดปากแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เริ่มนวดมาได้นานแล้วหรือยังคะ
ก็ตั้งอ่าหลังจากที่มีการตัดไหมไปอะค่ะ ก็เริ่มนวดบ้างแล้วค่ะ ตามที่พี่ๆพนักงานสอนนะคะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวให้ความรู้ข้อมูลนิดนึงนะคะสำหรับคนที่สนใจเสริมปากกระจับนะคะ คือการเสริมปากกระจับนะคะ หลังตัดไหมไปแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็แนะนำให้นวดปากนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ปากนะคะ ตึงทำให้ปากนิ่มนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ปากเนี่ยมันมีลักษณะเป็นก้อนไตที่เกิดขึ้นนะคะ ควรนวดเป็นประจำต่อเนื่องนะคะ สองถึงสาม เดือนนะคะ เพื่อจะทำให้ทรงดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูรูป before นะคะ ก่อนทำของคุณไอซ์ดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะ อ่าโอเค เนี่ยซูมไปนะคะรูปก่อนทำนะคะค่ะก่อนทำนะคะจะเห็นได้ว่าปากบนของคุณไอซ์นะคะก็คือยังไม่มีความเป็นกระจับที่แบบสวยเนาะเนื่องจากว่าอ่า แล้วก็เวลาทาลิปรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ทาลิปรู้สึกว่าทามันยังไม่สวยค่ะมันมันยังไม่ถูกใจตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม รู้สึกว่าทรงแบบว่ายังไม่ไม่ยังไม่ถูกใจตัวเองใช่ไหมคะ อืม ค่ะค่ะแล้วแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลังทำของคุณไอซ์นะคะ นี่ โอเคทีนี้นะคะก็คือจะเทียบกันนะคะเห็นไหมคะว่ารูปปัจจุบันของคุณไอซ์นะคะเนี่ยค่ะ ปัจจุบันนะคะของคุณไอซ์เนี่ยก็คือปากจะเป็นทรงสวยเลยนะคะคุณคุณไอซ์ลองยิ้มนิดนึงนะคะ นี่นะคะค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะว่าพอยิ้มแล้วเนี่ยค่ะปากก็จะเป็นรูปปากกระจับที่สวยแล้วก็ทำให้หน้าดูละมุนมากยิ่งขึ้นนะคะดูรู้สึกว่าหน้าดูหวานขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้นะคะรูปก่อนทำของคุณไอซ์นะคะนี่เห็นไหมคะพอยิ้มออกมานะคะก็คืออาจจะทรงยังไม่เข้าที่ด้วยนะคะอาจจะแบบทรงกระกระจับคือแบบ ไม่เป็นทรงกระจับที่ดีเนาะค่ะโอเค
ใช่
ค่ะทีนี้ลองหันข้างดูได้ไหมคะคุณไอซ์ หันข้างเป็นทางนี้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ คือปากกระจับนะคะเวลาหันข้างนะคะหลังทำเนี่ยเห็นไหมคะก็คือตรงติ่งตรงนี้ค่ะก็จะเกิดมาเป็นติ่งที่สวยเลยนะคะเป็นทรงกระจับที่งามเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็เพิ่มเติมนะคะสำหรับการลิปกราฟนะคะการลิปกราฟเนี่ยคืออะไรคือการที่ การย้ายกล้ามเนื้อปากนะคะมาเติมตรงกระจับนะคะเพื่อให้ตรงกระจับนั้นอ่ะคมชัดและก็ดูสวยงามมากขึ้นนะคะข้อดีของมันนะคะก็คือสามารถที่แบบว่าเหมาะกับคนปากบางได้นะคะคนปากบางสามารถเสริมปากกระจับได้นะคะ แล้วก็ข้อดีที่สองนะคะคือไม่ใช้วัสดุเทียมนะคะคือเนื่องจากเป็นใช้เนื้อปากของเราเองเลยเนาะอันที่สามนะคะก็คือทำให้ปากของแต่ละคนหลังทำเนี่ยจะดูมีวอลลุ่มดูอวบอิ่มแล้วก็ดูแบบดูฟูสวยด้วยนะคะ โอเคค่ะส่วนหลังทำนะคะสำหรับคนที่สนใจปากกระจับนะคะ สนใจเสริมปากกระจับนะคะขออนุญาตแนะนำในเรื่องของการดูแลหลังตัวหลังทำนิดนึงนะคะ หลังทำของคุณไอซ์ดูแลตัวเองยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะก็ถ้าเวลากินข้าวหรือว่ากินอะไรเสร็จเนี่ยค่ะก็จะเป็นการอ่าใช้ จะเป็น เหมือนสำลีเหมือนอะไรเงี้ยค่ะในการที่เช็ดทำความสะอาดต้องเช็ดให้สะอาดเลยห้ามมีคราบเลือดมีอะไรติดบริเวณแผลมันจะทำให้แผลไม่สวยค่ะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะการทำปากกระจับนะคะก็อาการบวมที่เกิดขึ้นนะมันเป็นอาการปกตินะคะก็อันนี้ไม่ต้องตกใจเลยนะคะเราสามารถประคบเย็นได้นะคะประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันหลังจากนั้นก็ตามด้วยการประคบอุ่นนะคะ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ คือพยายามทานยาตามที่แพทย์สั่งจนกว่ายาจะหมดนะคะ ส่วนในเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดภายในช่องปากนะคะ ก็คือสามารถแปรงฟันได้ตามปกตินะคะสำหรับท่านไหนที่แบบกลัวแสบอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเป็นใช้ยาสีฟันเด็กได้นะคะแสบไหมคะนิดนึงพอแบบหลังแบบตอนแปรงฟันรู้สึกแสบไหมคะของคุณไอซ์
ใช่ค่ะ ไม่แสบเลยค่ะคือทำทำมาแล้วแบบไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรค่ะก็ใช้ยาสีฟันเด็กปกติอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะโอเคแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ก็แนะนำให้งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาหารหมักอาหารดองอาหารทะเลทุกๆอย่างเลยนะคะ เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ค่ะก็สำหรับท่านไหนที่สนใจเสริมปากกระจับนะคะควบคู่กับการลิปกราฟนะคะ ทางคลินิกเรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทั้งสองคนเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอแคนแล้วก็คุณหมอขิมนะคะ ส่วนสำหรับทางสาขาของเรานะคะ ก็มีถึงสองสาขาเลย ก็คือสาขาปทุมวันนะคะ แล้วก็สาขารามคำแหง ยี่สิบสี่ นะคะ ทั้งสองสาขาเนี่ยก็จะมีที่จอดรถให้นะคะ เดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็เดินทางง่ายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ของคุณไอซ์ไม่ทราบใช้บริการที่ไหนคะ
อ่าใช้บริการ
สาขาปทุมวัน
สาขาปทุมวันใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็มีที่จอดรถนะคะกว้างมากเลยแล้วก็เดินทางมาไกลนะคะแต่ว่าสะดวกสบายมากค่ะ
ได้ค่ะ ก็ทีนี้ก็อยากจะให้คุณไอซ์ช่วยรีวิวนิดนึงเนาะเป็นแบบว่าเป็นแนวทางสำหรับคนที่สนใจเสริมปากกระจับดีค่ะ ดีกว่าค่ะว่าบางคนอ่ะคือกลัว กลัวมากๆเลยบอกว่ากลัวเจ็บมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะตอนตอนแรกก็คิดว่าอย่างนี้ค่ะคิดว่าทำปากกระจับแล้วจะกินข้าวยากไหมจะดูแลยากไหมอย่างเงี้ยค่ะไม่ยากเลยค่ะแล้วก็ทำออกมาแล้วเรารู้สึกเรามั่นใจในตัวเองรู้สึกอ่ะใครเห็นใครใครมองเราก็รู้สึกว่าสวยขึ้นละมุนขึ้นค่ะ
ค่ะโอเคค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักเพจ Unicorn Clinic มาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แอดนะคะ หรือตามเว็บไซต์ต่างๆได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะคะ รวมทั้งคุณไอซ์ด้วยนะคะ ที่วันนี้อุตส่าห์สละเวลามารีวิวดีๆให้กับเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ